ครับ การเสร็จสิ้นลงไปครับ พ่อแม่พี่น้องที่
สุดท้าย สุดท้าย
เจ้าภาพ เจ้าภาพในคืนนี้ครับ ทางคณะเจ้าภาพก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ตลอดจนพี่น้องที่เดินทางมาร่วมฟังทุกๆ ท่าน การสวดอภิธรรมในคืนนี้ครับ ขอให้
หากินส้มตำก่อน อยากกินส้มตำ
ผู้ใดพยาบาลก็นั่งอยู่ผู้เดียว
ครับ พร้อมกันนะครับ
พรัหมา จะ โลกาธิปติ สัมปติ กตัญชลี อันทิวรัง อา
หยัง เฮ็ดหน้าที่การงานอันใด ไปอยู่ไสแน่ อายุจักปี แต่งงานกับไผ มีลูกจักคน มีเมียจักคน เพิ่นก็บ่ว่าเด้ เพิ่นมีแต่ว่ามีลูกจักคน ไปเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดแน่ ว่าซั่น ไปอยู่บ้านใด เกิดบ้านใด อยู่บ้านเลขที่ใด เพิ่นสิบอกให้ฟังเบิด คุณ
วันนี้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานวันนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวางดอกไม้จันทน์เสร็จแล้วนะครับ ทางด้านเจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารไว้ต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ หน้าโรงครัวนะครับ เรียนเชิญรับประทานอาหารร่วมกับทางคณะเจ้าภาพนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางแขกผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมมาร่วมวันนี้นะครับ โดยเฉพาะวันนี้ทางพระคุณเจ้าที่เดินทางมาจากวัดไตรประสิทธิ์ก็ได้เดินทางมาร่วมการ
เดี๋ยวลงเลงก็ยังไป ไปว่างั้นแล้ว
พระวีรชิต ธรรมธโรนะครับ จากวัดไตรประสิทธิ์บ้านหัวถนนนะครับ วันนี้ท่านก็เป็นญาติของคุณแม่ผู้ วันนี้ เสียลูกชาย คนเล็กจากที่
มันยากกันไหมล่ะ เฮ้ย